ชายครับ ก็คือ เลิฟชายนะครับก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่ ปลอมตัวเข้าไปในอยู่โรงเรียนชายล้วนนะฮะ Great Men Academy ครับ ก็ แอบชอบพี่เวียครับ
พี่เวียคือ
ครับก็คือที่จริงเข้าโรงเรียนไปเพราะว่าอยากใกล้ชิดพี่เวียแต่ว่ามันก็มีเรื่องเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับผม
ค่ะ
ซึ่งนี่ฮะคนเดียวกับผมเองน้องนิวครับ
นั่นก็คือ น้องนิวมีเลิฟชายน้องนิวก็ต้องเป็น
ผมเจเจ กฤษณภูมินะครับรับบทเป็นแตงโมครับผม
พี่แตงโมเป็นใคร
พี่แตงโมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของพี่เวียครับผมคือพี่เวียเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียนใช่ไหมฮะพี่แตงโมเนี่ยจะเป็นเบอร์สองครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวพี่แตงโมเนี่ยก็จะมีนิสัยขี้เล่นขี้แกล้งแล้วก็เข้าได้กับทุกคนครับผม
ค่ะ นี่ก็
พี่เวียนะครับพี่เวียก็ สวัสดีครับ ก็พี่เวียนะจะค่อนข้างตรงข้ามกับแตงโมครับถึงแม้ว่าเราจะสนิทกันคือพี่เวียเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งของโรงเรียน แล้วก็แต่ว่าจะแบบ เหมือนเข้ากับคนอื่นไม่ได้ดีเท่ากับแตงโมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นความพยายามสูงมาก
คือถ้าใครเข้าไม่ถึงพี่เบียร์เนี่ยให้มาหาแตงโมนะครับผม
ค่ะ
ก็ฟรังนะคะก็รับบทเป็นโรสค่ะ โดยโรสเนี่ยก็คือ character ก็จะเป็นคนที่สวยเลิศ perfect อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนฉลาดด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องหันไปทางพาริสนิดนึงก็คือเป็นคนรักของพี่เวีย
ครับผมปอร์เช่ครับ รับบทเป็นกู๊ดครับผมกู๊ดเป็น รุ่นพี่ปี3ครับเป็นผู้คุมหอครับมีความหล่อเนียบเป๊ะมีความเจ้าระเบียบอะไรอย่างนี้สำคัญ
เจเจหัวเราะเพื่อนทำไม
ว่าคำว่าหล่อ
เจเจหัวเราะ
ทำไมครับพี่เจพี่เจ
เหมือนมีคำนึงมันงอกมาแล้ว
เหมือนคำหนึ่งที่มันไม่มีในสคริปต์อะ
อะไร improvise แล้วก็ที่สำคัญเป็นพี่ชายของเลิฟครับผม
สำหรับผมนะครับในเรื่องนี้รับบทเป็นชอนครับเป็นแบบพี่ปี2เป็นน้องของพี่เวียฮะแล้วก็เป็นน้องชายของพี่โรสครับผมก็จะแบบนิสัยแบบนี่สวยนี่คงต้องหล่อแล้วนะครับผม
รับบทเป็นเม่นครับผมเม่นก็จะเป็นเด็กใหม่ปีหนึ่งเลยครับมีดาวอยู่
อ๋อคือดาวที่ติดก็คือชั้นปีค่ะ
ก็ตอนนี้ผมปีหนึ่งอันนี้ปี3ใช่ไหมก็เม่นเนี่ย character จะเป็นคนที่ซื่อๆใสๆรักใครรักจริงครับผมแล้วก็ เด๋อๆนิดนึงครับผม
ค่ะ
เป็นคนที่รักหมามาก
มองแต่รับบทอะไรลูก
รับบทเป็นนิวเคลียร์ครับเป็นเด็กปีหนึ่งไฟแรงครับเข้ามาในโรงเรียนเพราะว่าเห็นพี่เวียเป็นไอดอลก็เลยแบบอยากเข้าตามพี่เวียให้ได้ก็เป็นคนแบบมี energy เยอะมากสดใสร่าเริง
ผมว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องคำนิยามถ้าจะอธิบายให้ได้ง่ายที่สุดต้องดูจากชื่อเรื่องครับชื่อ Great Men Academy นะครับภาษาไทยคือสุภาพบุรุษสุดที่เลิฟ ซึ่งก็คือการเป็น Great Men เนี่ยก็คือการเป็นสุภาพบุรุษถ้าสุภาพบุรุษยังกว้างไปก็แปลกลับมาเป็นภาษาอังกฤษครับคำว่าสุภาพบุรุษแปลว่า gentleman ซึ่งคำว่า gentle แปลอีกครับแปลว่าอ่อนโยนผู้ชายที่อ่อนโยนก็คือผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดมีความอ่อนโยนต่อร่างกายตัวเองอ่อนโยนต่อ ความรู้สึกของคนอื่นอ่อนโยนต่อเพื่อนต่อครอบครัวต่อทุกๆคนอย่างเงี้ยก็จะถือว่าเป็น great men ที่ดีครับผม
ไอซ์ พาริสค่ะ
ครับ
เลิฟชายเตรียมตัวยังไงคะ
ก็เริ่มใช้ชีวิตประจำวันคล้ายๆผู้หญิงนะอะไรหลายๆอย่าง
เราสิ
ก็
ลงรายละเอียดให้พี่ที
เป็นอยู่แล้ว
อืม ไม่คืออย่างแรกเลยฮะพอน้องนิวใหม่ด้วยเนาะคือเราอย่างแรกคือเราต้องปรับจูนกันก่อน เพราะว่าพอเราเล่นเป็นคนคนเดียวกันปุ๊บแบบมันมี detail อะไรหลายอย่างที่เราต้องเก็บ detail พวกนั้นให้เหมือนกัน อย่างเช่น gesture การแสดงออกวิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วอันนี้เราก็ต้องเป็นฝั่งที่ copy น้องนิวด้วยในบางจุด แล้วก็มีไปหา reference เพิ่มมากับซีรีส์บางเรื่องที่มันเป็นแนว acting การแสดงมากกว่าอะไรเงี้ยฮะมีการคุยกับผู้กำกับมีการแชร์กันอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม แล้วก็ช่วงนั้นก็คือใช้น้ำหอมผู้หญิงจะได้แบบรู้สึกว่าอินกับบทอะไรอย่างเงี้ย
คือผมอยากจะชมเจมส์ว่าเจมส์เนี่ยเข้าถึงบทบาทได้ดีจริงๆนะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่แบบก่อนเขาจะเข้าซีนนะครับ ก่อนจะออกห้องใช่ไหมเขาจะเดินมาหน้ากระจกแล้วก็หยิบน้ำหอมมาแล้วก็แบบ
พี่ว่าเจเจก็มีศักยภาพมาก
ทุกครั้งก่อนที่จะออกไปถ่ายทำจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบครับ
ค่ะ เราก็นั่งดูเพลินอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราเตือนเพื่อนไหม
อะไรนะครับ
เราไม่ได้เตือนเขาเราก็
ไม่ได้เตือนนะฉีดอยู่ข้าง
การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ของตัวแตงโมผมไม่ค่อยจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวแตงโมเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอยากลองเพราะว่าตัวแตงโมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้าง relax แล้วก็แบบเป็น character ที่ chill มากอะไรเงี้ยครับเราเลยแบบไม่อยากไปลงกับมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการเรียนยูโดครับ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีการแข่งยูโดกัน
จริงๆ เหตุการณ์ประทับใจในกองมันมีเยอะมากครับ แต่ว่าที่ผมจำได้แบบดีมากเลยคือ ผมโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดในกองครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แล้วเราเองตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบอยู่ดีๆมีเค้กมาโผล่แต่พอได้ไปดูเบื้องหลังก็คือ Great Men Diary นะครับหลายๆคนจะเห็นว่าจะมีแจ็คกี้กับไอที่แบบ ปีนเข้าโรงอาหารที่มันล็อกแล้วครับ เพื่อแบบเข้าไปเอาเค้กข้างในก็ประทับใจมากครับ
เอ็นดู ถ่ายทำนานไหมอ่ะ เรื่องนี้
จริงประมาณ2 เดือน
2 เดือนที่อยู่ด้วยกันตลอดบินไปบินกลับกันตลอดอย่างนี้เนาะตามมาด้วยกัปตันค่ะ
จริงๆ ตอนที่เราไปถ่ายทำที่เชียงใหม่ผมรู้สึกว่าประทับใจกับ location รวมถึงแบบทีมงานทุกคน เพราะว่าเราได้ไปถ่ายทำที่เชียงใหม่นะครับ แล้วว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยเขามีการจัดฉากมีการ หาองค์ประกอบภาพที่มันสวยมาก ก็อยากให้รอติดตามรวมถึงว่าแบบสามารถดูได้ที่แบบ photobook ต่างๆนะครับผมก็อยากจะฝากไปด้วยนะครับ
อันนี้แจ็คกี้
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมีอะไรประทับใจในกองบ้าง
มีอะไรประทับใจในกองบ้าง ผมประทับใจพี่ๆทีมงานทุกคนครับ แต่ว่ามีซีนหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยคือ มันเป็นซีนที่ไม่ผมไม่ได้เล่นนะแต่เป็นซีนที่พี่เจมส์เล่น
ค่ะ
มันคือซีนที่ ต้องเงียบไว้ก่อน spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
อุ้ยแรงมากจบแล้ว
มีเกิดความดราม่าขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบผมจะต้องส่งอารมณ์ให้พี่เจมส์แล้วแบบ คือตอนนั้นมันไม่มีใครอยู่อ่ะพี่ๆพวกนี้ก็คือแบบหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเหลือผมคนเดียวเลยพี่เจมส์พี่เจมส์ก็เลยแบบ
แรงมากเป็นการพูดโบยมากค่ะ
พี่เจมส์ก็เลยแบบเรียกผมมาบิวอารมณ์ให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องส่งบทแล้วแจ็คกี้เป็นคนที่ร้องไห้เองด้วยนะตอนส่ง
ใช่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  ใช่
ค่ะ
อารมณ์
ร้องอยู่หลังกล้องเลย
ก็คือโดนเหยียบเท้าไม่ใช่ไหม ครับ คือผมรู้สึกว่า มันเป็นซีรีส์ที่ภาพมันอาจจะดูเหมือนวัยรุ่นอย่างเดียวอะแต่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นมันมีที่ถ้าสมมติผู้ชายดูก็จะได้เห็นว่าการที่เราอยากจะเป็นผู้ชายที่มันดีขึ้นในแบบของตัวคุณเองอะคุณอาจจะต้องเพิ่มอะไรบ้างการแคร์ความรู้สึกคนอื่นหรือเปล่าในขณะที่ผู้หญิงดูก็จะได้เข้าใจว่าการที่อยู่โรงเรียนชายล้วนอะมันเป็นอย่างนี้นี่เองและอย่างที่บอกว่าเลิฟเป็นผู้หญิงที่เข้าไปในโรงเรียนชายล้วนเพื่อแบบจะไปตามหาคนที่รักผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะอินกับเหตุการณ์นี้ครับผมแล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่ผมเชื่อว่ามันมีเส้นเรื่องความสัมพันธ์พี่น้องพ่อแม่หรือว่าแม่ลูกพ่อลูกมีทุกอย่างครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ครบรสครับไม่อยากให้พลาด
เจมมี่เจมส์ค่ะ